เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมยิ่งขยัน ยิ่งเหนื่อย แต่ผลลัพธ์กลับว่างเปล่า เหมือนรถที่เหยียบคันเร่งมิดไมล์แต่ลืมปลดเบรกมือ เครื่องยนต์มันร้อนจนแทบจะระเบิด พระพุทธองค์เคยสอนเรื่องนี้ผ่านพิณ ลองจินตนาการถึงเครื่องดนตรีสักชิ้นนะครับ ถ้าเราขึงสายพิณให้ตึงจนเกินไป พอดีดแรงๆเข้า สายมันก็ขาดผึง แต่ถ้าเราขึงสายให้หย่อนเกินไป ดีดให้ตาย เสียงเพลงก็ไม่เพราะ มีแต่เสียงแป๊กๆ ชีวิตการทำงานก็เหมือนกันครับ บางคนตึงเกินไป อดหลับอดนอน กดดันตัวเองจนร่างกายพัง บางคนก็หย่อนเกินไป ขาดไฟ ขาดเป้าหมาย ชีวิตก็เลยไร้ทิศทาง ดนตรีที่ไพเราะที่สุด เกิดจากสายที่พอดี ไม่ตึง และไม่หย่อน การพักผ่อนไม่ใช่การอู้งานนะครับ แต่มันคือการจูนสายให้กลับมาไพเราะอีกครั้ง วันนี้ลองเช็คสายพิณในใจคุณดูนะครับ ว่ามันตึงไปหรือหย่อนไป ปรับให้พอดี แล้วชีวิตคุณจะบรรเลงเพลงที่เพราะที่สุดออกมาได้เอง สติคือความสมดุลของชีวิตครับ